ครับตอนที่วิกฤตที่สุดของ True นะครับปี 1997 1998 ถือว่าล้มละลายนะครับตอนนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เข้ามาในความคิดของผมเองแล้วก็ผู้บริหารหลายท่านนะครับก็คือ คำว่าโอ้ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่ใช่ไม่เหลืออย่างเดียวนะครับ ติดลบอีกเพราะว่าหนี้ยังจ่ายไม่หมด ติดลบ นอกจากไม่เหลืออะไรแล้วยังติดลบอีก นะครับเพราะเป็นหนี้เป็นสิน แต่ถ้าเรามองกลับอีกทางหนึ่งอยู่ที่ความคิดอีกเหมือนกันมองกลับอีกทางหนึ่งนะครับ เอ๊ะ ก็ไม่มีอะไรจะเสียนี่ จากนี้ไปเนี่ย ถ้าเดินต่อไปมีแต่ได้เนี่ย ไม่เสียเลย เอาอยู่ที่มุมมองใช่ไหมครับว่าน้ำเนี่ยมีเหลือแค่ครึ่งแก้วหรือเหลือตั้งครึ่งแก้ว ตรงนี้อยู่ที่มุมมอง เพราะฉะนั้นการตั้งหลักในจุดที่เป็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราก็ต้องมองไปในเชิงที่มันบวกนะครับแล้วจริงๆแล้วในส่วนใหญ่แล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสร้างโอกาสเสมอ นะครับ เรามองเห็นหรือเปล่า เอาละเราเห็นโอกาสแล้ว บางคนเรียกความการเห็นโอกาสว่ามีวิสัยทัศน์ นะครับผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์เราได้ยินกันบ่อยๆถามว่าแล้วคำว่ามีวิสัยทัศน์เนี่ยแล้วทำยังไงต่อล่ะ เราก็ต้องวางเป้าหมายใช่ไหมครับ การวางเป้าหมายเนี่ยถือว่าเป็นวิธีการในการสื่อถึงคนหมู่มาก เราไม่สามารถที่จะสื่อทุกคำพูดและสร้างความเข้าใจทุกคำพูดได้แต่ว่าเราสามารถวางเป้าหมาย ทำให้คนหมู่มากเนี่ยเห็นว่าเราจะเดินไปทางไหนด้วยกัน นะครับและผู้นำที่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะต้องสร้างความเชื่อ ให้กับหมู่คณะได้ว่าการเดินไปในเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ ถูกต้องเป็นเส้นทางที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงอย่างมี อนาคตที่ดีขึ้นนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญวิสัยทัศน์ความเชื่อการถ่ายทอดการตั้งเป้าหมาย การวางแผน และที่สำคัญที่สุดนะครับ ทุกอย่างถ้ามันอยู่เพียงแค่ในความคิดความเชื่อของเราแต่ไม่ลงมือปฏิบัติ เท่ากับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องลงมือทำถ้าไม่ลงมือทำเท่ากับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเราคือผลของการกระทำของเราเราไม่ใช่ผลของความคิดของเรา เมื่อความคิดแปลงเป็นการกระทำนั่นน่ะถึงจะเป็นตัวเราถึงจะเกิดเป็นผลนะครับ บริหารโดยการมีส่วนร่วม การที่เราจะต้องบริหารโดยมีพนักงานจำนวนมากหรือว่าเรามีชุมชนที่จะต้องติดต่อแล้วก็พูดคุยเป็นจำนวนมากเนี่ย อันนี้เราต้องการให้เขามีส่วนร่วม เพราะว่าการมีส่วนร่วมเท่านั้นเนี่ยจะทำให้เขา คิดเองปฏิบัติเอง ไม่รอให้ว่า ให้เราสั่งให้ทำแต่อย่างเดียว นะครับและเชื่อเอง เมื่อมีส่วนร่วมก็เท่ากับเป็นกระบวนการในการสร้างความเชื่อของตัวเขาเองด้วยถ้าเขาไม่มีส่วนร่วมเนี่ย นะครับไอ้กระบวนการตรงนี้ไม่เกิดเพราะฉะนั้นเขาจะรออย่างเดียว ทำยังไงให้มีส่วนร่วม นะครับ การสร้างความผูกพัน นะครับ หรือในยุคนี้เนี่ยภาษาศัพท์ที่เราใช้ในองค์กรเราเรียกว่า employee engagement คือความสร้างความผูกพันของพนักงานต่อองค์กร การสร้างความผูกพันของ ชุมชน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเสร็จแล้วถ้าก็มีความผูกพันกับชุมชนเนี่ยเขาจะต้องรู้สึกว่าเขาทำไงให้ชุมชนนี้ดีขึ้น แต่ชุมชนเองก็ต้องตอบรับ นะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของหัวหน้าชุมชนค่อนข้างมากนะครับในการที่จะสดับฟังและตอบรับและทำให้ คนในชุมชนเนี่ยรู้สึกว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่เขารักและน่าอยู่เช่นเดียวกับบริษัทเป็นบริษัทที่เป็นบ้านที่สองของเขาเป็นได้ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสดับฟังและทำให้เป็นบ้านที่สองของพนักงานให้ได้อย่างกรณีของ True เนี่ยเรามีการวัดผล นะครับว่าความผูกพันของพนักงานเนี่ยอยู่ในระดับเท่าไหร่วันนี้เราอยู่ยังไม่สูงเท่าเป้าที่เราวางไว้อยู่ที่ 62% นะครับถ้าแกนที่ถือว่าเป็น high performance หรือว่าสูงจริงๆต้องอยู่ 65% ขึ้นมานะครับในประเทศไทยเนี่ยเราจะมี องค์กรบางองค์กรทำได้ถึง 93% ในกรณีนี้คือโรงแรมอย่างเช่นโรงแรมโอเรียนเต็ลเป็นต้น นะครับความผูกพันของพนักงานต่อองค์กรเนี่ยสูงถึง 93% อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำให้เกิดนะครับถัดไปครับ การบริหารบนพื้นฐานของคุณค่าที่ยั่งยืนนะครับองค์กรทุกองค์กรจะต้องมีวัฒนธรรมวัฒนธรรมจะเป็นภูมิคุ้มกันบางคนนะมีคนถามผมว่าเอ๊ะทำยังไงถ้าเกิดมีเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่สู้งานไม่อึดไม่อดทน นะครับทำงานสักพักหนึ่งก็เริ่มจะฝ่อแล้วนะครับจบออกมายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปตัวเองต้องการทำอะไรอยากเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าพอเข้ามาในวัฒนธรรมขององค์กรที่วางไว้ นะครับจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง นะครับรุ่นน้องเข้ามาเจอรุ่นพี่รุ่นพี่เรียกประชุมวันเสาร์อาทิตย์รุ่นน้องไม่มา รุ่นพี่บอกลูกน้องคนนี้รุ่นน้องนี้ไม่ไหวแล้ว ทำไงครับถ้ารุ่นน้องไม่ปรับตัว นะครับให้เข้ากับคุณค่าและวัฒนธรรมขององค์กรหรือชุมชนนั้นๆเนี่ย ก็อยู่ไม่ได้อีก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือบริษัทก็เหมือนโรงเรียนที่สองนะครับ ที่ คนจะเข้ามาแล้วก็พัฒนาต่อไปชุมชนก็เช่นเดียวกันนะครับจะต้องมีการพัฒนาที่มีความต่อเนื่อง ในระดับวัยแล้วก็อายุที่เขามีวุฒิภาวะที่แตกต่างกันไปในองค์กรของ True เองเนี่ยแบ่งคุณค่าหลัก ขององค์กรเป็น4ข้อด้วยกัน1คือมีความรักความรักในที่นี้หมายถึงไม่ใช่แบบหนุ่มสาวนะครับแต่ว่าความไม่เห็นแก่ตัวความที่คิดถึงผู้อื่นนะครับเป็นหลัก เหล่านี้เป็นเรียกว่าเป็นความรักนะครับ2คือมีความฝัน ความฝันเนี่ย ถ้า มองไปแล้วมันเหมือนกับเป็นเรื่องไม่ดีแต่จริงๆแล้วถ้าฝันในสิ่งที่สร้างประโยชน์ ให้กับตัวเองและส่วนรวมได้เนี่ยเป็นฝันที่ดี นะครับความฝันเนี่ยเป็นตัวที่ขับเคลื่อน นะครับให้คนเนี่ยกล้าที่จะขยับเดินและเปลี่ยนแปลง จากจุดที่เขาอยู่ ถ้าเขาไม่มีความฝันนะครับเขาก็ไม่อยากจะเปลี่ยนไม่อยากจะเดิน มีคำกล่าวนะครับบอกว่า ความฝัน นะครับเมื่อคุณมีฝัน ชีวิตของคุณก็จะตื่น นะครับ ประการถัดไปคือความซื่อสัตย์ เขาบอกว่าความซื่อสัตย์ กินไม่หมด นะครับความซื่อสัตย์กินไม่หมดความซื่อสัตย์ คือความมั่งคั่งเอ๊ะเป็นไปได้ยังไงความซื่อสัตย์คือความมั่งคั่ง เป็นความมั่งคั่งครับมั่งคั่งในมิตรสหาย มั่งคั่งในการแม้กระทั่งการลงทุนทำธุรกิจเพราะว่าใครก็อยากเอาเงินมาให้คนที่ซื่อสัตย์เนี่ยกู้มั่งคั่งในการมี ผู้ร่วมทุนร่วมการงานเพราะว่า partner ที่อยากจะมาร่วมทุนกับเราเพราะว่าเรามีคนมีความซื่อสัตย์นอกจากมีความสามารถแล้วต้องมีความซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นความซื่อสัตย์คือพื้นฐานของความมั่งคั่งที่แท้จริง นะครับ ความกล้าครับ ความกล้าเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ความกล้าที่จะ ค้นหาสิ่งใหม่ๆ ความกล้าที่จะขยับออกจากจุดที่ตัวเองคุ้นเคย และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอันนี้เป็นสิ่งที่ความกล้าในการที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำยังไงคนของเราจะสามารถจะตื่นขึ้นมาทุกเช้า แล้ว มอง